135 บาท เพราะว่ามีค่าชาสองแก้ว 70
โอนให้พี่ 70แล้วก็เดี๋ยวโอนให้พรุ่งนี้ 65
มันอร่อยขนาดนั้นเลยลูก นี่ยังไม่หมดเลย
พี่ไม่มีเงินสด
ดูมันยิ้ม
พี่หาเศษตังค์ให้พรุ่งนี้
โอนไป 200 แล้วนะ
สุดสุด
สรุปโอนเท่าไหร่ แล้วทำไมไม่โอนมา
อันนี้นะครับ แม่ผึ้งนะเป็นคนให้เองนะครับ
135 บาท
ใช่ไหม ใครเอาให้
ในเกมมีกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ถูกหวยเหรอ แม่ถูกรางวัลที่ 1 เหรอลูก
แย่แล้ว ตอนนี้เขาข้ามสะพานได้แล้ว ทั้งหมดฉันผิดเอง ของแม่นินจามีแต่ของใหม่ๆ และพอฉันเห็นมาแล้วฉันก็อยากมีบ้าง พวกเธอพูดถูก เราไม่ต้องการของใหม่ แค่ของใหม่ไม่หรอก โอเลต ฉันมั่นใจว่า